โอ้ ต้นนี้ยอดงามเลยครับ
เก็บได้อยู่เลยเนาะ
ได้ กินได้คือกัน พี่น้องเบิ่งต้นนี้ครับ เป็นใบมันหมดเลย เอาได้อยู่เนี่ย สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับสู่ช่องวิถีคนมักเลาะครับ วันนี้พบพ้อกันอยู่ทั้งโคกทั้งป่าทั้งเขาเก่าเนาะพี่น้องเนาะ ก็ว่าสิพาพี่น้องมาหาเลาะเบิ่งผักหวานคือเก่าล่ะครับ ลุ้นกันเบิ่งครับ มื้อนี้ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีเนาะพี่น้องเนาะ
สวัสดีค่ะ
ได้เดินทางมากับเอื้อยสาวนิด
อีสานพาลุยลุยทุกไม้ค่ะ อันนี้บาโรด
เนาะ
คนผู้ให้
มาหาน้องดอนเนาะ พามาเก็บผักหวานค่ะพี่น้อง
พอดีเอื้อยเพิ่นมายามครับ แถวบุรีรัมย์ผักหวานบ่มีเนาะเอื้อยเนาะ
มีแต่ผักติ้ว
มีแต่ผักติ้ว
ติ้วถ้าได้ปงอยู่
ครับ จังใดก็ลุ้นกันเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ สิเป็นจังใด สิหมานบ่หมานเนาะพี่น้องเนาะ ไปครับนะ เอื้อยเราก็พ้อแล้ว โอ้ ยอดงามๆเลย ไป เฮาก็สิหาข้างๆกันไปจังซี่แหละเนาะพี่น้อง ไปครับ แนมเห็นต้นหนึ่งครับอยู่ทางไหนนี่ อ่ะ ต้นแรกแหกหมานเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ ยอดใส่ได้อยู่ครับนี่ งามดีอยู่นี่ เต็มไปเรื่อยๆครับ อู้ ต้นนี้ครับ งามอยู่ งามอยู่ พอได้อยู่ครับ ใบเริ่มสิเป็นมันแน่แล้ว เรียกเอาครับ แบ่งงาไปนำเนาะพี่น้อง สิได้แตกใหม่ดีๆ บ่ค่อยหลายครับพี่น้อง ให้เขาเจ้ามาเก็บวางไวๆ นี่เนาะ นะครับ หาเล็มเอา แต่ว่ายอดงามอยู่ครับ พู้นครับ เอื้อยเพิ่นเก็บอยู่ทางพุ้นเนาะ ต้นนี้ยอดบ่ค่อยดีปานใดครับ ก็สิเลือกเอาเนาะ โอ้ ยอดนี้ ต้นนี้สวยๆ เลยครับ ยอด ต้นผักหวานหลายอยู่ครับ แต่ว่ายอดบ่เท่าใดเนาะ เพราะว่า โอ้ เขาเจ้ามาเก็บประจำเลยครับ ก็สิหาไปเรื่อยๆ ครับ คันบ่คือก็สิย้ายหมายใหม่ไปเรื่อยๆ เนาะครับ พื้นที่เขาก็สิย่างยากแหน่จักหน่อยเด้อครับ นี่เป็นหินเนาะ นี่ หินเต็มแล้วครับ ย่างบ่ระวังนี่ล้มเลย <laughs> ไฟกะบ่ไหม้ครับ เพราะว่าเพิ่นรณรงค์ไม่จุดป่าเนาะ บางหม่องก็บ่ไหม้ บางหม่องก็ไหม้ คือเก่าแหละพี่น้อง คนจอบก็จุดก็จอบ ครับ เบิ่งยอดนี่ ย่างอัวเลยนี่ โอ้ นี่ครับ ต้นนี้ยอดบ่ทันได้ยาวเนาะ นี่เบิ่งดูครับ ยอดกำลังแตกอยู่เลย มาเบิ่งต้นนี้พี่น้อง ไคอยู่ต้นนี้งามๆ เลยครับ โอ้ ยอดกำลังพอกินเลยครับต้นนี้ โอ้ พ้อต้นยอดสะยะแล้วพี่น้อง อู้ ต้นนี้ครับ ยอดสวยๆเลยพี่น้อง สุดยอด สุดยอด อ้าว เริ่มพ้อไปแล้วครับ ยอดงามๆก็ได้ โอ้ย เบิ่งยอดต้นนี้พี่น้อง จนว่าเป็นใบมันแล้วเนาะ เก็บเอาก็ครับ ไปลวกกินกับป่นเนาะ ต้นนี้ก็เริ่มสิเป็นใบมันแล้วพี่น้อง เก็บไปแน่ แต่งกิ่งไปแน่ครับ บางเทื่อก็พี่น้องอาจจะเห็นว่ายอดน้อยๆ เฮาบ่เก็บเนาะ เฮาจ่งไว้ครับ เพื่อมื้อหน้ามีโอกาสได้มาเก็บอีกเนาะครับเนาะ เฮาแต่งออก ใบมันแต่ก็แกงก็ได้ ผัดก็ได้ครับ ลวกก็ได้ กินกับตำบักหุ่งก็แซ่บเด้พี่น้อง ยอดรุ่นนี้ อุ้ย เบิ่งผักหวานสองสามต้นพี่น้อง โอ้ เป็นใบมันหมดเลยครับ แต่ก็พอเอาได้อยู่เนาะ นี่แหละครับ คันหม่องใดเขาเจ้าบ่มาเก็บมันก็แก่เบิดเนาะ แต่ว่าระดับนี้ก็ถือว่ากินได้อยู่ครับ โลดเนาะพี่น้องเนาะ เสียดาย ถ้าบ่เด็ดออกก็บ่แตกยอดเด้อครับ บ่เด็ดออกก็คือเป็นใบส่ำนี้แล้วแล้วเลยล่ะ ถ้าว่าไฟบ่ไหม้นะ เดี๋ยวเฮาสิแต่งอยู่ครับ แต่ว่าเฮาเก็บเอายอดก่อน เก็บเอายาวแน่ครับ เดี๋ยวไปฮอดบ้านจั่งไปลิออกเนาะ สิเฮ็ดกิน อันนี้เริ่มสิเป็นใบมันแล้วครับ เลือกเอา โอ้ สุดยอดครับ สามต้น โอ้ แม่นยอดผักหวานบ่นี่พี่น้อง <laughs> ส่ำไม้ตะเกียบเลย โอ้ งามๆ ครับ งามๆ ครับต้นนี้ เก็บไปเล็มไปพี่น้อง เดี๋ยวก็ได้หลายเองเนาะ โอ้ ครับ เบิ่งต้นบักใหญ่เลย ให้เขาเจ้าเอาไม้พาดขึ้นมา พาดขึ้นเก็บเอาทางเทิงพุ้นนะครับ <laughs> แต่ว่ามันเทิงบ่แตกยอดดอกพี่น้อง แตกยอดต่ำๆ นี่
โอ้ ได้ดอกกินเลยเนี่ย
<laughs>
โอ้ ได้หลายเลย
ครับ พอได้อยู่ ห่าง มื้อนี้ เอารถมาหา
วิถีคนมักเลาะ มันก็สู้เพิ่นบ่ได้แล้วเนาะ ธรรมดาธรรมเนียมมา ไปสิไปหาทางใหม่ดอก
ไปครับ เดี๋ยวก็หมาน ปลาบักใหญ่ ครับ <laughs> ต้นนี้แตกขึ้นมาต้นเดียว นี่ครับต้นมัน <laughs> มันยอด อุ้ย เบิ่งต้นนี้พี่น้อง สะออนยอดนำบ่ครับ โอ้โห สวยๆ เลย ยาวๆ เลย ยอดครับ โคกนี่สิบ่ค่อยพบเห็นต้นใหญ่ปานใดเนาะพี่น้องเนาะ ส่วนมากจะเป็นผักหวานตอครับ วันนี้ก็ไฟบ่ไหม้ครับ ก็สิหายากแน่ครับ <laughs> อีกอย่างหนึ่งเฮาก็บ่ชำนาญเนาะ บ่ฮู้หม่องฮู้ต้นนะครับ ย่างมั่วๆ เอา เป็นจั่งใดเนาะ
เอายอด แต่ว่ายอดมันคือหยองๆ
โอ้ ต้นนี้ยอดงามเลยครับ
เก็บได้อยู่เลยเนาะ
ได้ กินได้คือกัน
แต่งเอาเนาะ
แต่งเอาครับ แซ่บ แซ่บคือเก่าล่ะ
รอดคนเก็บมาได้ยัง
เออ
สุดยอด อู้ พี่น้องเบิ่งต้นนี้ครับ เป็นใบมันหมดเลย เอาได้อยู่เนี่ย เสียดายเนาะ ก็สิพ้อกัน ได้หลายเติบแล้วครับ จ้ะ
ครับ
นะครับ สรุปผลงานเนาะ เก็บผักหวานของเราหกแหละ
หมานเติบอยู่
อันนี้ของเจ้าถิ่น
เหยียบหยาบหยาบอยู่
นี่ของเอื้อยนี่ ว่าเราคัดครับ เนี่ย เอาแต่ยอดแบบอ่อนๆ เลยอะ ของเฮานี่เก็บเอาเบิดเนาะ ถึงยอดมันยอดอ่อนเก็บใส่กันมาเลยเนาะ
มาไกล มาไกล เน้นยอดอ่อนค่ะ
ครับ อุตส่าห์มาไกลว่าซั่น ต้องเน้นคัดเอาเลย <laughs> เอาครับ สำหรับคลิปนี้เฮากับหมานเติบอยู่เนาะครับเนาะ หมานทั้งสองคนอยู่ดอกครับ จั่งใดกะขอบคุณครับที่เข้ามารับชม ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ ทุกการติดตาม พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ
แม่น
สวัสดีค่ะ
ไป สวัสดีครับ
ใส่กระเป๋า